สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับแม่หมอไออีกแล้ว วันนี้มาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะ ว่าท่านที่เกิดในแต่ละวันนะคะ ประจำปักหลังเดือนตุลาคม เราจะเจอกับเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ เป็นการเปิดไพ่สดเลยนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ เริ่มต้นที่วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ดวงเด่นในเรื่องของการเงินค่ะ ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโตด้วยนะคะ ดูในส่วนของการงานค่ะสำหรับชาววันอาทิตย์ ช่วงนี้จะรู้สึกสนุกสนานนะคะ แต่ก็มีความเหนื่อย เกี่ยวกับในเรื่องของการจัดระเบียบการจัดการเกี่ยวกับการงาน งานค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ก็จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี มีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ มีเกณฑ์ได้ create ในส่วนของโปรเจกต์ใหม่ๆต่างๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยสักเล็กน้อยนะคะ ระวังความผิดพลาดในเรื่องของเอกสารนะคะ แต่สุดท้ายคุณจะประสบความสำเร็จเงินเยอะมากแม่ ระวังในส่วนของการลงทุนค่ะ หากลงทุนเยอะมากจนเกินไป และไม่ศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนก่อน อาจจะมีเกณฑ์การเงินติดขัดได้นะคะ ในส่วนของใครก็ตามค่ะที่ทำงานนะคะ หรือ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงินนะคะ เทรดหุ้นลงทุนต่างๆค่ะ ช่วงนี้ให้งดไปก่อน ให้ทำงานออกแรงหรือใช้ความคิดหรือใช้มันสมองนะคะ คุณจะได้ดังใจปรารถนาในส่วนของเงินเลยค่ะ ในส่วนของความรักบ้าง มีข่าวดีนะสำหรับใครที่รอคอยเกี่ยวกับคนรักเก่านะคะ มิตรภาพเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆจะกลับมาค่ะ ก็ มาตามแรงคำอธิษฐานเลยเนาะ ฉะนั้นแล้วนะคะ หากคนรักเก่าเพื่อนเก่าหรือมิตร ความสัมพันธ์เก่าๆกลับมา ให้คุณนะคะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าปัญหาที่คุณเคยเจอมันก็ยังคงอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังนะคะ คู่ของคุณอาจจะมีเกณฑ์ล้มป่วย หรือสุขภาพไม่ดีได้ในช่วงนี้ค่ะ ในส่วนของภาพรวมสุขภาพบ้าง ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ระวังปวดหัวไมเกรน และก็รวมไปถึงในเรื่องของหูคอจมูกปาก ไข้หวัด แล้วก็รวมไปถึงตุ่มสิวฝีหนองได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าซีเรียสมาก ให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากมูเตลูอยากปังค่ะแม่ บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พระราหูค่ะ ประทานพรในเรื่องของเงินก้อนลาภใหญ่สำเร็จดังใจปรารถนาค่ะ วันจันทร์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรไปที่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เมตตาเอ็นดูค่ะ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จทั้งการงาน ส่วนการเงินค่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ มาดูค่ะขยายความของการงานบ้าง ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดนะคะ รู้สึกเหนื่อย อยากเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือจัดการเกี่ยวกับระบบ ใครก็ตามค่ะที่มุ่งหวังรอคอยเกี่ยวกับงานใหม่ แผนกใหม่ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้ดังใจปรารถนาเลยนะคะ มีเกณฑ์อัปเกรดตัวเองนะคะ เพิ่มทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความรู้ หรือได้ขยับขยายได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ แต่ก็อาจจะต้องควบคุมตัวเองนะคะทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจนะคะ สุดท้ายคุณจะสำเร็จดังใจปรารถนา ดูเหมือนพรที่คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานค่ะ มีเกณฑ์จะได้ด้วยนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รออำนวยพร ช่วงนี้ถวายธูปเทียนเติมน้ำมันตะเกียงไหว้เทพฮินดูเหมาะกับดวงชาววันจันทร์ค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะสำหรับการเงินให้ระวังของเสียต้องซ่อมขออภัยค่ะ ของเสียต้องซ่อมอุ้ยรัว ของเสียต้องซ่อมลูกไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นรถนะคะ หรือคนที่เรารักคนที่เราดูแล มีเกณฑ์ได้รักษาพยาบาลเขาด้วยนะคะ ในส่วนของ ความรักบ้างนะคะ ช่วงนี้คุณกับคู่อาจจะมีพ่อแง่แม่งอนค่ะ อาจจะมีทริปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วก็ระวังอุบัติเหตุนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางด้วย ส่วนคนที่กำลังโสดอยู่ ช่วงนี้อาจจะมีเพื่อนแนะนำคนดีๆ ให้เรารู้จักนะคะ เขาคนนี้อาจจะอยู่ไกลกัน หรือเจอกันผ่านแอปพลิเคชัน ดวงเด่นในเรื่องของคู่ที่แดนไกลต่างชาติหรือลูกครึ่งได้เลยค่ะ ในส่วนของสุขภาพบ้างนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วเนาะว่าให้ระวังในส่วนของอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยานพาหนะ ในส่วนของการลื่นล้มหกล้มถนนลื่นนะคะ อันนี้ให้ระวังนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเจ็บป่วยนะคะ เกี่ยวกับดวงตา ตาอักเสบ ตากุ้งยิง ช่วงนี้นอยเก่งนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตโคกระบือ จะดีสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์นะคะ ถ้าอยากทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือบริจาคโลงศพดีค่ะ และถ้าอยากไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หมอแนะนำให้ไหว้องค์พระยาครุฑ เหมาะกับคุณในช่วงนี้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ ช่วงนี้เด่นในเรื่องของเสน่ห์เมตตาบารมี ผู้ใหญ่รักแล้วก็คนรักเมตตาเอ็นดูค่ะ จะเป็นยังไงงั้นมาฟังกันค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร เรียกได้ว่าช่วงนี้การงานของคุณนะคะ จะค่อนข้างโฟลว์นะคะ อาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยนะคะ ให้คุณขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จค่ะ ฟังเสียงข้างมาก ฟังความคิดเห็นนะคะ จะทำให้การงานของคุณราบรื่นแล้วก็ไปได้ด้วยดี ช่วงนี้ผู้ใหญ่รักแล้วก็เมตตา คุณจะทำอะไรก็สำเร็จแน่นอนค่ะ ในส่วนของการเงินบ้าง เอาจริงเป็นช่วงที่หมอบอกเลยว่าคุณเสี่ยงโชคมีเกณฑ์จะได้ลาภหยิบจับอะไรหรือค้าขายทำการสิ่งใดคุณมีเกณฑ์จะได้เงินดังใจปรารถนาช่วงนี้เงินมักมาจาก เสน่หารวมไปถึงทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูคู่ของคุณนะคะเปย์เก่งช่วงนี้และตัวคุณเองก็สามารถทำงานทำเงินนะคะเกิดความรุ่งโรจน์เกิดความมั่นคงในชีวิตในเรื่องของการเงินค่ะ มาดูในส่วนของความรักบ้างนะคะช่วงนี้อาจจะมีสำหรับคนมีคู่อาจจะมีน้อยใจเก่งคิดมากเครียดกังวลนะคะอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของความรักเนาะแต่ก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะความคิดมากนะคะจะทำให้ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีอะไรก็ให้ปรับความเข้าใจกันนะคะคุณกับคู่นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วคู่ของคุณเนี่ยจะรักแล้วก็เข้าใจแหละแต่ตัวคุณเองก็จะคิดมากมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ช่วงนี้มันกระท่อนกระแท่นมันเติมความหวานค่ะใครก็ตามที่รู้สึกว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะหมออยากให้ ขอพร องค์พระแม่ลักษมีจะนำพาความรักนะคะที่หอมหวานชื่นใจมาให้คุณค่ะ ในส่วนของคนที่โสดช่วงนี้โสดยาวๆไปเลยลูกแม่นะคะเพราะว่ามีเกณฑ์จะมีคนที่มีครอบครัวหมดแล้วอยู่แล้วมาชอบคุณนะคะอาจจะมีรักซ้อนหรือคู่ของคุณอาจจะมีกิ๊กในช่วงนี้ได้สำหรับใครก็ตามนะคะที่เป็นรักซ้อนหรือเป็นรักสามเศร้าอยู่ระวังมีเกณฑ์โดนจับได้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของสุขภาพบ้างช่วงนี้นะคะระวังปวดตาระวังนิ้วล็อกนะคะระวังโรคผื่นผดภูมิแพ้นะคะแล้วก็รวมไปถึง อารมณ์ที่เหวี่ยงวีนนะคะฮอร์โมนที่มันสวิงนะคะจะทำให้คุณหงุดหงิดได้ง่ายขึ้นนะคะช่วงนี้ให้ขยับร่างกายหน่อยเอ็กซ์ไซส์หน่อยออกกำลังกายบ้างจะดีที่สุดค่ะ สำหรับการมูเตลูค่ะช่วงนี้นะคะชาววันอังคารค่ะเหมาะสมกับธาตุมากสำหรับการเสริมดวงค่ะก็จะให้เน้นในเรื่องของการทำบุญนะคะสวดมนต์แผ่เมตตาสมาธินะคะรวมไปถึงทำบุญบริจาคเกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์จะเหมาะกับคุณมากที่สุดในช่วงนี้เลยค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากทำอะไรก็ปังทำอะไรก็สำเร็จการเงินรุ่งโรจน์จะเป็นยังไงนั้นมาฟังกันค่ะ ในส่วนของการงานนะคะสำหรับใครที่มุ่งหวังรอคอยตำแหน่งใหม่ๆกิจการใหม่ๆนะคะคุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ดังใจปรารถนาในดวงนะคะมีคนคอยช่วยเหลือดูแลนะคะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูหากทำการค้าการขายนะคะเงินจะงอกเงยหากทำธุรกิจนะคะเงินจะเฟื่องฟูหรือหากรับราชการมุ่งหวังรอคอยการเลื่อนตำแหน่งคุณมีเกณฑ์จะได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะหมออยากให้เน้นในส่วนของการทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยทั้งดวงการเงินแล้วก็การงานคุณปังมากนะรวมไปถึงว่าอาจจะต้องบูชานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชานับถืออยู่แล้วก็ให้ไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณ ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนาะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายที่รู้สึกว่าพอเงินเยอะ แล้วเราอยากจะใช้เงินอยากจะดูแลคนที่เรารักฉะนั้นต้องระวังด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของความรักบ้างนะคะช่วงนี้หงุดหงิดจังอารมณ์ไม่ดีนะคะอาจจะมีความจู้จี้ขี้บ่นนะคะทั้งเราแล้วก็คนรักนะคะมันใส่ใจกันนะคะพูดคุยกันบ่อยๆนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นสำหรับท่านที่เกิดในวันนี้นะคะระวังคู่ของคุณนะคะป่วยหรือได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์ด้วยนะอันนี้ต้องระวัง ในส่วนของคนโสดค่ะนะคะคุณก็ยังหนีไม่พ้นกับคู่กรรมคู่เวรยังไม่ได้เจอใครที่ถูกตาต้องใจหรือคุณเองยังไม่ได้เจอเหมือนแบบยังไม่ได้ลืมความสัมพันธ์รักครั้งเก่าอ่ะเขาคนนั้นยังคงติดอยู่ ในส่วนลึกของความคิดในส่วนของความคิดถึงอ่ะฉะนั้นแล้วให้ท่องบทคำอธิษฐานจิตบ่อยๆเพื่อที่ได้หลุดพ้นในส่วนของคู่กรรมคู่เวรนะคะมีเกณฑ์ได้ตกลงกับสัญญาเก่าๆมีเกณฑ์ได้ตกลงกับแฟนเก่าหรือใครก็ตามที่คุยกันยังไม่มีสถานะแล้วก็ยังไม่ชัดเจนอีกด้วยนะคะตกลงกันยังไงขึ้นอยู่กับคุณคุยกันนะเพราะว่าในครั้งนี้หากเป็นคนคุยที่ยังไม่มีสถานะก็ยังไม่ชัดเจนกับคุณอยู่ดีค่ะ ในส่วนของสุขภาพนะคะระวังโรคประจำตัวโรคเก่าๆจะถามหาค่ะระวังในส่วนของการเจ็บตานะคะการปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกค่ะมีเกณฑ์ได้เป็นไมเกรนนะคะเครียดได้ง่ายด้วยหากใครทำศัลยกรรมช่วงนี้ให้ระวังนะคะมีเกณฑ์จะได้แก้หรือทำใหม่นะอาจจะต้องงดหรือเว้นไปก่อนจะดีค่ะ หากบูชานับถือนะคะให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พระแม่ลักษมีเหมาะกับดวงที่สุดค่ะ ดูในส่วนของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะช่วงนี้หากใครอยากต้องการจังหวะที่ดีในชีวิตจังหวะชีวิตที่ดีกำลังมาแล้วตัวเองจ๋ามีเกณฑ์ได้สร้างความมั่นคงประสบความสำเร็จดังใจปรารถนามีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนโตนะคะจากความรู้ความสามารถของตัวเองหากใครมุ่งหวังรอคอยเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับการค้าการขายเกี่ยวกับธุรกิจที่คุณลงทุนช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องกอบโกยในเรื่องของเงินทองหมอยินดีด้วยนะคะ มาดูในส่วนของการเงินแล้วก็การงานค่ะเงินกับงานช่วงนี้นะคะสัมพันธ์กันดูเหมือนอะไรอะไรก็ลงตัวค่ะคุณมีเกณฑ์นะคะจะได้ของใหญ่จากความรู้ความสามารถนะคะหรือต่อยอดลงทุนธุรกิจใดๆคุณมีเกณฑ์จะสมหวังดังใจปรารถนารอบตัวมีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์แต่ถ้าเกิดจะต้องเซ็นสัญญาอะไรกับใครสักอย่างหนึ่งนะคะหมออยากให้คุณนะคะ ให้ชะล่าใจนะคะ หรือไม่ให้ไว้ใจเขามากจนเกินไปนะคะ อาจจะเสียเปรียบได้ง่ายในช่วงนี้นะคะสำหรับในส่วนของการเงิน เป็นช่วงที่เหนื่อย เป็นช่วงที่รู้สึกว่าใจฟูแหละเหนื่อยแต่ได้เงินนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเกณฑ์ได้ลงทุนเกี่ยวกับคนรัก หรือต่อยอดทางธุรกิจด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหนื่อยแต่แฮปปี้แหละในเรื่องของการเงินนะ ถัดไปค่ะในเรื่องของความรักบ้าง ช่วงนี้อาจจะเน้นในส่วนของการพูดคุยการเจรจากันหน่อย ช่วงนี้ค่อนข้างน้อยใจกันเก่งนะคะ มีเกณฑ์ ได้ช่วยเหลือดูแลกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของคู่กับคุณนะคะ อาจจะมีบ่นจุกจิกกันเล็กน้อย มีความหงุดหงิดฉุนเฉียวกันเล็กน้อย หากใครทำงานร่วมกันนะคะ ก็ขอให้ควบคุมสติรวมไปถึงอะไรก็ให้ปล่อยวางไปก่อน ความรักจะดีค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้ระวังความสัมพันธ์เก่าๆจะกลับมา อาจจะทำให้คุณกับคู่มีปัญหากันได้นะคะ สำหรับคนที่ยังโสดช่วงนี้ก็มีข่าวดีอีกแล้ว เงินปังงานปังแล้วนะ ยังไม่พอรักยังปังอีก คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่คุณถูกตาต้องใจ ค่อนข้างสเปคนะคะ เป็นเนื้อนาบุญเป็นคู่ชีวิต หรือเป็นเนื้อคู่ของคุณได้เลย เข้ามานะคะ อยากดูแลทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจ ช่วงนี้อาจจะมีทริปท่องเที่ยวนะคะ เกี่ยวกับคนรู้ใจเยอะหน่อยนะคะ ในส่วนของสุขภาพบ้างนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีท้องอืด อาหารไม่ย่อย มีความเครียดเกิดขึ้น ลดความกดดันในตัวเองจะดีค่ะ แล้วก็รวมไปถึงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ มีเครียด มีไข้ได้บ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับในส่วนของการมูเตลูนะคะ หมออยากให้ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์จะดีที่สุดสำหรับคุณในช่วงนี้ ระวังโรคเกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับเอ็นด้วยจะดีค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีพบคนคลั่งรักแล้วหนึ่งค่ะ จะเป็นยังไงนั้นมาฟังกันนะคะสำหรับในส่วนของการงานนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการงานเนี่ยค่อนข้างไม่ได้ดั่งใจ ช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างปล่อยวาง รู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งนะคะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันจะติดขัดไปหมดเลย หมออยากให้นะคะทำบุญเกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์นะคะ เติมน้ำมันตะเกียงถวายธูปเทียน รวมไปถึงนั่งสมาธิสวดมนต์ให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ้าง ช่วงนี้เจอกับวิบากกรรมในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ของการงาน ระวังเขาเรียกว่าอะไรดีอะ หนี้ที่มันต่อเนื่องนะคะ ภาระหนี้สินที่รุงรัง หรือคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีภาระที่จะต้องดูแลเกี่ยวกับบุตรบริวารคนรักในครอบครัว ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องโฟกัสในเรื่องของเงิน โฟกัสในเรื่องของงาน ใช้เงินไม่ประมาทจะดีที่สุดในช่วงนี้ค่ะ สำหรับในส่วนของความรักนะคะ พบคนคลั่งรักแล้วหนึ่งหากคุณนะคะ เป็นคนโสด คุณมีเกณฑ์จะได้คนที่รู้สึกว่ารักคุณจริงๆ ห่วงใยอยากดูแลนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เล็งคุณมานานแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้โฟกัสกันค่ะ แต่ลึกๆแล้วคุณกับคู่ก็ยังรักกันอยู่นะ รวมไปถึงอยากให้นะคะ เปิดใจคุยกันนะคะ มีอะไรก็ให้เคลียร์กันเลย เพราะว่าเราก็ ค่อนข้างขี้ระแวงนะคะ แล้วก็กลัวเขาจะแอบจะนอกใจหรือมีคนอื่นนะ จริงๆคู่กับคุณเนี่ยรักกันแต่ก็อาจจะคุยกันน้อย เพราะฉะนั้นคุยกันจะดีค่ะ ในส่วนของสุขภาพนะคะบ้าง ช่วงนี้อาจจะมีความเหงาเดียวดายนะคะ ซึมเศร้าบ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่โรคประจำตัวนะ แต่จะเป็นภาวะเครียดที่รู้สึกว่าน้อยๆ ในส่วนของเงิน ในส่วนของงานนะคะ ดูเหมือนชาววันพฤหัสบดีค้างคำพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแค่พูดไว้ยังไม่ทำ หรือว่ามีการบนบานศาลกล่าวด้วย หากเป็นอย่างนี้นะคะ เช็คตัวเองด่วนค่ะ เช็คไม่ได้มาเช็คดวงกับหมอไอได้นะ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยว่าเราชื่ออะไรนะคะ อยากเช็คดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราค้างเป็นองค์ใดนะ อันนี้เดี๋ยวหมอสุ่มดูให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเช็คเรียบร้อยนะคะทำอะไรเรียบร้อยเนี่ยเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของอุบัติเหตุอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีลื่นล้มรองเท้าต้องเปลี่ยนนะคะ รวมไปถึงอยากได้ความรักความเมตตา ฉะนั้นให้คุณนะคะทำทานเกี่ยวกับบ้านเด็กกำพร้านะคะ แล้วก็บริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์บ่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ช่วงนี้มูเตลูบ้างทุกอย่างจะสำเร็จดังใจปรารถนาค่ะ ดูในภาพส่วนของการงานนะคะ เป็นช่วงที่คุณเหนื่อย เป็นคุณที่เป็นช่วงเดี๋ยวนะ สำหรับในส่วนของการงาน เป็นช่วงที่คุณเหนื่อย เป็นช่วงที่เบื่อ ทำอะไรก็ติดขัดไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าเดิม แต่ขอให้คุณนะคะ คิดเสมอว่าการทำงานนะคะ ในวันนี้นะคะ เพื่อสร้างความมั่นคง มันอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นที่คุณต้องเหนื่อย แต่ในระยะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะดี สำหรับตัวคุณเนาะ ฉะนั้นแล้วหมอให้กำลังใจนะคะ สู้ต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งย่อท้อนะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ หากคุณนั้นรอคอยเงินก้อนนะคะ การทำสัญญา การเซ็นเอกสาร ซื้อขายบ้าน ซื้อขายรถนะคะ อาจจะต้องรอเล็กน้อยนะคะ หมั่นทำบุญให้กับเจ้าที่นะคะ หรือขอพรเจ้าที่บ่อยๆ ช่วงนี้เงินนะคะ กับงานค่อนข้างติดขัดเนาะ ทำอะไรก็ขอให้ตั้งใจนะคะ วางแผนให้รัดกุมเกี่ยวกับการเงิน แล้วก็การงานด้วยนะคะ ในส่วนของ ความรักบ้างนะคะ ช่วงนี้ทั้งเงินทั้งงานไม่ค่อยดีนะคะ ดูเหมือนเราอาจจะรู้สึกว่าเจอวิบากกรรมนะคะ เกี่ยวกับการเงินการงาน ในส่วนของความรักเองเนี่ยก็รู้สึกว่านิ่งๆเรื่อยๆนะคะ เรามีความเครียดนะคะ ลองปรึกษานะคะกับแฟนดูว่าในส่วนความเครียดความทุกข์ที่เรามีเนี่ย จะทำยังไงได้บ้าง จริงๆแฟนของคุณอ่ะเป็นคนที่ให้คำแนะนำคำปรึกษาคุณได้ดีนะ แต่บางครั้งเราไม่อยากให้เขาเครียดกับเราอ่ะ เราเลือกแบบไม่บอกไม่พูดดีกว่า ถ้าถามไพ่บอกว่าให้คุยกัน ความเครียดของคุณจะน้อยลงนะคะ อุปสรรคที่คุณเจอจะเบาบางลง เพราะว่าแฟนของคุณเป็นแรงใจที่ดีนั่นเองค่ะ ในส่วนของคนโสดนะคะ ช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดแปรปรวน แต่ก็ยังไม่วายจะมีคนเข้ามาให้คุณศึกษาดูใจนะคะ มีคนพร้อมที่จะมอบความรัก พร้อมที่จะดูแลนะคะ เขาอาจจะเข้ามาแบบปุบปับ แต่คุณก็ยังไม่พร้อมจะเปิดใจ แต่หมอแนะนำนะคะ ให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีเพื่อนที่ดี ก็สามารถทำให้เรานะคะ มีความสุขแล้วก็ความสบายใจได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของสุขภาพบ้างนะคะ ช่วงนี้มีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว ระวังนะคะ ไม่มีสติ ระวังใจร้อน ไม่มีสติในการขับรถ ไม่มีสติในการใช้ชีวิต อันนี้ต้องระวังเลยนะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะฟิลขาด คุณมีเกณฑ์อารมณ์แบบหงุดหงิดฉุนเฉียวได้ง่ายนะคะ ฉะนั้นแล้วการสวดมนต์สมาธิเหมาะกับคนที่สุด ขอพรนะคะ องค์พญายม ท้าวเวสสุวรรณ จะทำให้คุณนะคะ ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีค่ะ สุดท้ายท่านที่เกิดในวันเสาร์ ช่วงนี้ปากพารวยค่ะ เป็นยังไงนั้นมาฟังกันนะ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ ช่วงนี้เด่นในเรื่องของการค้าขายการเจรจาการปฏิสัมพันธ์คุณเป็นเลิศนะคะ พูดดีเป็นสีแก่ตัว พูดดีเงินจะเข้ารัว แล้วก็สำเร็จดังใจปรารถนาค่ะ ฉะนั้นแล้วให้คิดก่อนพูดทุกอย่างจะดีมากแม่ ในส่วนของการเงินบ้างนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการกู้ยืม จากการผู้ใหญ่เมตตา หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร ไม่ใช่โชคเล็กนะ เป็นโชคใหญ่ๆ คุณสามารถขอพรนะคะ กับองค์พญานาคนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชานับถือได้เลย อยากทำบุญให้ไปทำบุญวันเสาร์วันเกิดเนาะ อยากทำบุญนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับพระนาคปกจะดี แล้วก็บ้านเด็กกำพร้าแล้วก็ให้ระวังนะคะ อาจจะเป็นทุกขลาภได้ด้วย เช่น ได้เงินก้อนมา แต่ก็มีของเสียต้องซ่อมที่รอคุณอยู่นั่นเองค่ะ ในหมวดของความรักบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณกับคู่นะคะ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเห็นค่าของคุณนะคะ มากในช่วงนี้ แล้วก็ยังอยู่เคียงข้างกันเสมอ ลดทิฐิลงบ้างความรักจะหวานชื่นใจค่ะ ในส่วนของคนโสดช่วงนี้ให้โสดไปก่อนมีคนเข้ามาแหละแต่ว่าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเป็นคู่ของเรานะอาจจะเป็นรักซ้อนนะคะหรือมีเป็นมือที่3ก็ว่าได้ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้วอ่ะหมออยากให้ระวังในส่วนของ มือที่3นะคะอาจจะเป็นของฝั่งเราหรือฝั่งแฟนเราก็ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของสุขภาพบ้างช่วงนี้ระวังขาแพงระวังลื่นล้มหกล้มค่ะผู้หญิงนะคะระวังมดลูกนะคะระวังเกี่ยวกับ กระเพาะนะคะสำหรับในช่วงนี้ อยากขอพรนะคะสำหรับ ใครก็ตามที่ต้องการความเฮงความปังให้ขอพรองค์พญานาคค่ะและสำหรับสายฮินดูแน่นอนหมอแนะนำองค์นี้เลยพระแม่กาลีคุณจะได้รับพรในเรื่องของเงิน แน่นอนค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายประจำปักหลังเดือนตุลาคมค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับการดำเนินชีวิตของเพื่อนๆบ้างค่ะถ้าชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอไอซ์ด้วยนะคะ เจอกันได้ใหม่ค่ะ